เอาสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ได้ยินข่าวว่าพื้นผมที่พ่อกันเนี่ย
แม่น
ว่าให้เว้าขึ้นน้อยเดียวหนึ่งดอก
<laughs> ผมในครับอาจารย์ครับ
ว่าผมมันบอกอีพ่อว่าตัวหยังก็ได้ห้ามตัวว่าหมูหันมีเมียน้อยเด้อว่าซั่น
ครับ คันตัวว่าหมูหันมีเมียน้อยนี่ยากไงครับเมื่อเพราะว่าเมียเพิ่นห่วงตัว
<laughs> ผมคือกันเด้อกันไปเห็นอยู่ไสห้ามตัวเด้อ
ครับ
ครับผม
ครับคือเลี้ยงเนี่ยมันเป็นที่ละตัวกันบ่ได้ตัวเลี้ยงมีเมียกับตัวมีผัวนี่ตัวบ่ได้คันตัวละถึงมีดประตูรถ ครับ
โอ้ยพ่อเว้าความจริงมื้อนี้แหละนะครับขอบคุณหลายๆ
ครับเว้าความจริงนำความตัวนำแต่เป็นธรรมดาครับ
ครับผม
อาจารย์เห็นพ่อเส็งรู้สึกไหมครับวันนี้
ครับผมมันดีใจนำพ่อนะครับที่ว่าเป็นนายฮ้อยที่ว่าเฮาติดตามแต่ถ่ายคลิปใหม่ๆเนาะหมูหันเนาะทาง
มา5 ปีแล้วอาจารย์
ครับ5 ปีนะครับดีใจนำอีพ่อมีคิวงานหลั่งไหลขันมีคิวกับฝากลูกฝากหลานนำในได้ออีพ่อเด้อ
เพราะว่าพอเถียงไปใส่มาใส่บ่เป็นดอกอาศัยหมูหันเพิ่นพาไป
ครับ
พอได้กินได้อยากไป
ครับผม
เดี๋ยวนี้อาชีพนายฮ้อยเฮาขายงัวขายควายกับพ่อทำนั่นล่ะ
ครับผม
นั่งเฮ็ดซอรอแซแลอยู่บ่ได้ซื้อได้ขายกันครับ
ฮอดช่อง
แม่น
ฮอดช่อง YouTube พุ่นแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับผู้ลางคนเฮาเว้าไปจังซี่เพิ่นก็เดือดร้อนครับว่าจะออกฮ้อนเลี้ยงผู้อื่น คันบ่ได้เว้าเลี้ยงผู้อื่นที่ไปนั่งเว้าพื้นเจ้าของนี่บ่มีจักคนดอกครับ
บางหันก็เว้าพื้นหมูหันแม่นบ่มีอีหลีบ่บัดนี้
แม่น ครับ ครับ
ไปนำกันมีอีหลี
บ่ครับ
บ่มีนะ
เราบ่มีดอก <laughs> นี่มันออกคลิปครับหาแฟนเพิ่นได้ยินครับ ผมสิเหมือนหน้ากินครับ
พ่อเส็งเหมือนหน้ากิน
เออเพราะฉะนั้น
อาจารย์ฝากช่องอาจารย์นะครับ
ครับผมทาง YouTube นะครับแฟนเพจนายฮ้อย48คือกันนะครับขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับกับทีมงานช่องหมูหันแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ขอบคุณพ่อเส็งหลายๆนะครับที่ให้ถ่ายทำนำกันทุกคลิปทุกสนามนะครับทั้งหมูหันทั้งพ่อเส็งกับสุขภาพแข็งแรงพี่น้องเฮากับลำลำรวยๆนะครับสุขภาพแข็งแรงขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
เอาพ่อให้คาถาช่องเราดังเลย
ขอให้เฮ็ดแนวใดก็ให้ได้สมดังปรารถนาสมดังความคิดเด้อไปเว้าอีหยังหยังก็ให้คนเสียคนหยังเหมือนนั่นล่ะให้เบิ่งพี่น้องไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งตลอดตลอดไปเนี่ยเด้อครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณหลายๆ
ครับเจริญเจริญครับ
ขอบคุณหลายๆทั้งหมูหันทั้งอีพ่อนะ
ตัวด็อกเตอร์กับตัวแล้ว
ครับ
มื้อนี้ตัวของอาจารย์48
ครับมื้อนี้อาจารย์48ก็มาถือพ่อเส็งตัวแล้วครับพ่อเส็งก็ตัวไปน้อยเดียว
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้อง FC ทุกคนครับก็บ่ต้องย้านดอกครับการตั๋วนี่มันเกิดมาพร้อมกันกับคนครับเกิดมามื้อเดียวกันเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องไปศึกไปฆ่าไปฆ่าไปตั๋วสิ่งนี้เป็นธรรมดาครับที่เพลงพ่อเส็งเอาออกมาเนี่ยจากใจจริงนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องก็เปิดให้พ่อเส็งแหน่ม่วนบ่ม่วนกับพี่น้องก็แชร์ไปเลยครับว่าม่วนอย่างเดียวแล้วครับ <laughs> ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณแล้วครับ